สองสาวกระโปรงแดงโตแล้วโตแล้วโตแล้ว
พี่จิน
My bag is too heavy.
วันนี้เรนนี่เป็นพี่ป.1 แล้วเนี่ย
หนูยังไม่ตื่นเลย
Are you excited?
อือฮึ
I'm not comfortable because it's the first day me wearing this skirt.
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นตอนนี้ยังไม่เห็นชุดใหม่พี่เปียเป๊ะมากอะ
ไม่ได้ตั้งใจเลยนะ
ไม่ได้ตั้งใจ
จำได้ว่าตอนเด็กเนี่ยแม่ไม่ต้องยุ่งเลยถักเปียเองเพราะว่าไม่งั้นไม่ได้ตั้งใจ คนนี้ ก็
Because there's one minute.
ป .5 แล้วขึ้นป.5 หวังว่าปีนี้จะสูงกว่าแม่
เกือบแล้วอะ
สองสาวกระโปรงแดงโตแล้วโตแล้วโตแล้วไหนไหนยืนตรงนี้ควรดิ เฮ้ยได้ใส่เข็มขัดเปล่าชินยังไม่ชินป่ะ
ไปละ พี่จิน
Everything is so uncomfortable. My bag is too heavy.
6:50ตามเป้าหมายจินเรนนี่รู้สึกยังไงกับการใส่ชุดนักเรียนวันนี้เป็นป.1 วันแรกที่ไม่เหมือนเดิม
Excited? No, it's your dress.
เฮ้ยก็เขารู้สึกว่าเขาขึ้นป.1 ไงจินเขาก็ต้อง excite ดิจินจะขึ้นมัธยมจินก็จะ excite เหมือนกันเชื่อพ่อ
ป.1 อ่ะไม่เหมือนแบบ
ไม่เหมือนอนุบาลอีกแล้วโตแล้ว
อนุบาลอีกแล้วใช่
ไม่เป็นอนุบาลแล้ว
Tight?
มันทำไมนะ
He feels tight.
แน่นเหรอแน่นพุงเหรอ
กระโปรง คือ ยูนิฟอร์มมันจะไม่ใช่เอี้ยมไงเอี้ยมมันจะไม่มีรัดพุงไงพี่เหว่ง
That's the only size I have.
จะเจอเพื่อนใหม่เจอครูใหม่รู้สึกยังไงมั้ง
I need to get used to it. I need to get used to having a new teacher.
จะออกจากคาร์ซีทแล้วพี่เหว่งพร้อมมาก ถึงแล้วนะคะโรงเรียนไม่สายวันนี้ไม่สาย
My side, let's go!
มีใครไม่ไปแม่เลย โอ้โห แบนตัวเองเลย ส่วนพี่จินนะอยู่กับเพื่อนนะคะ คือตอนนี้นะคะ ลูกก็ไปโรงเรียน ตุ๊กกำลังจะไปออกกำลังกายกับนาว และระหว่างนี้ตุ๊กก็กำลังประชุมซูมอยู่กับน้องๆอยู่กำลังจะแยกสมองอยู่เดี๋ยวประชุมเสร็จเดี๋ยวจะไปออกกำลังกาย ตอนนี้ก็ปั่นจักรยานอยู่นะคะ เดี๋ยวต้องมีคนถามตุ๊กแน่เลยว่าทำไมแต่งหน้ามาออกกำลังกาย เสร็จปุ๊บแล้วก็ไปรับลูกได้เลย หลังจากออกกำลังกายนะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะไปไหว้ไอ้ไข่แป๊บหนึ่งก่อนไปรับลูกด้วยค่ะ เวลาลูกไปโรงเรียนแล้วแม่ก็จะมีเวลาทำอะไรที่อยากทำมากขึ้นนะคะ หวังว่าจะได้มาออกกำลังกายมากขึ้นในทุกๆเช้านะคะ ตอนนี้เราก็ถึงวัดสุทธารามแล้วนะคะ ที่มีไอ้ไข่แล้วก็องค์ท้าวเวสสุวรรณอยู่นะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะไปไหว้ทั้งสองท่านนะคะ Yeah.
เยอะไม่ดูเหนื่อยจัง
Are you okay?
I'm hot. โอ้โหเครียดเลย
Hello. Hello, Rainnie.
Mommy, look. My name tag.
You have fun? How's school today?
Fun.
What about you, Jane? How's school?
I learned science.
Huh?
Science? Do you learn library or something? I go to the library. I had a friend that is a girl that's not in my class.
What's her name?
I don't remember, but we play swings together.
Did you say hi when you see each other?
I see Jin every time. The nun gave me this. It says Bubs. We call each other Bubs.
What does it mean, Bob?
I don't know. It reminds me of a cloud and the nerd. It reminds her of a grandpa. Can I see?
พอไปรับเด็กๆนะคะ ตุ๊กก็ขอลูกๆแวะตลาดดอกไม้แป๊บหนึ่งนะคะ จะซื้อดอกไม้ไปไหว้พระพิฆเนศที่บ้านแล้วก็ไปใส่จักรเล็กน้อย
Oh, I jinxed you, right?
ดูครบมากนะคะ ตลาดนี้ ดอกไม้ของไหว้
นี่อะไรเหรอคะ ซอสเต้ค่ะ แม่กินเหรอ อื้อหือ
เป็นไง เผ็ดแซ่บ
เชิญค่ะ แค่ดมก็รู้สึกใจเต้นแล้ว
<laughs>
เรา
เหมือนมันเป็นกับแกล้มเหรอ
I want that time glass.
ไม่ได้
อร่อยนะหวานขมขมหวานหวานคืออร่อยแต่ถ้ากินมาเยอะกว่านี้น่าจะได้นอนที่เนี่ย พอลูกไปโรงเรียนก็จะดูเหนื่อยๆนะคะ มีความเหม่อลอย อันนี้ค่ะ ซุปนี้อร่อยมากค่ะ เขาจะไม่ใช่โซบะไม่ใช่อูด้งแต่เป็นอะไรก็ไม่รู้ อร่อยมากนาวคือแบบมันละมุนมาก
นี่ดูเส้นนะคะ เป็นไงคะ
อุ๊ย อร่อยจริง มาเยอะเชียวฝน ประตูรั้วบ้านเสียนะคะ ก็เลยขับเข้ามาไม่ได้แม่นาวกำลังไปรับจินเข้ามานะคะ เรนี่อูมืดตื้อ แม่นาวพาจินเข้ามาแล้วโอ๊ยเปียก โอ๊ย
Really look.
เรนี่ ก็คือเขาเห่อชุดป.1มากนะคะ ก็คือจะใส่กระโปรงนอนด้วย นี่ตัดสินใจไม่ใส่แล้วนะคะ เพราะว่ามันอึดอัด ก็ว่าใส่นอนไม่น่าสบายนะ ก่อนนอนเลยนี่เขาจะขอเล่านิทานที่เขาว่าก่อนแป๊บหนึ่งนะคะวันนี้
Pink and purple. Here you go, have some gum. Thank you. Yeah. Slam. Done.
Done. Short story. It's time to go to bed, honey. ง่วงละเดี๋ยวเราจะนอนแล้วนะคะ
Are you sleepy? Everyone watching this, are you sleepy, everybody?
คือเทอมที่แล้วอ่ะแม่เป็นคนทำอาหารกล่องให้เขากินทุกกลางวัน เพราะในช่วง
Yes.
โควิดเนาะเขาก็ต้องระวัง ตอนนี้จินก็กินข้าวที่โรงเรียนแล้วนะคะ So what did you have for lunch?
I had some noodles, some soup, and lukshin, all kinds of lukshin.
If you don't want to eat noodles, can you choose something else?
Yes, there is noodle section and there is a normal food section. Today we had chicken, but I ate noodles.
โอ้ยอยากกินอยากอยู่โรงเรียนจีนอยากกินอาหารกลางวันที่โรงเรียนจีน I heard it tastes good.
Every Friday we eat ice cream. Free! <laughs>
Not free because I pay for it. แม่ง่วงมากวันนี้แม่ง่วงแม่ตื่นเช้ามากค่ะเราต้องนอนเร็วนะคะเพราะว่าแม่ง่วงมาก
Me too, you know. Me too. I think chow with you. I even...
<laughs>
I want to go to bed now.
Why?
Because Elsa's sleepy.
มีเรื่องจะถามเรนนี่ก่อนนอน
Well,
How did you know where is your class?
I know where's my class because Kusan tell me and
And you just keep walking?
with her.
I just saw you keep walking around. Did you see the teacher didn't walk with you?
I walk alone, and when I saw her when I was going to walk somewhere, but when I was done going to the hallway, I stopped because I don't know where my class should be. So Kusan just come in and just
Help you out?
yeah. Good night, everybody in the whole wide world.